เร็วถึงจะมีลมไป ไปชี้ไป เยี่ยมเยี่ยม ไปเข้าไปขึ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยแดมแบมทิศทางตรงนี้ อันนี้กี้มานี่
ทิศทางเกือบขึ้นแล้ว
ไอ้นี่นี่ชี้ไอ้นี่เลย ชี้ตามไป เอ็มเอ็มไปลายผิดไปไป ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นเลยกี้ ดันขึ้นไปเมื่อชี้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 ปั๊มปั๊ม
อ่านั่นไงตามที่คาดไว้เป๊ะเลย
ชี้กดเครื่องกดเครื่องลงกดเครื่องกดเครื่อง กดกด
กดลง กดให้มันตัด
นอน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 เครื่องลงไปอีก
ดันขึ้นเลยกี้ ได้เดี๋ยวกี้ไปช่วย เดี๋ยวกี้ไปช่วย
วางเครื่องก่อน
เดี๋ยวกี้ไปช่วย ไปไป
เอาเอาอันนี้ช่วยก่อนเอาอันนี้ช่วยวาง
กี้กี้กี้
ระวังเครื่องไหน
อะไรช่วย
ช่วยกันสองคนช่วยกันสองคนไป
เออวางเครื่องไหน
เออไปไป
ไอ้คันนี้เบาอยู่เนี่ยโอ้ย
ไปดันไปดิ ดันขึ้นเลยเอ็มเรา
ติดขอนไม้แล้วจะลื่น
ไหลไหลไม่ชิดไม่ชิด เออวางนอนเลย เอาเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก่อน
ถ้าโค้งมันก็จะลื่น เป็นร่องเนี่ย
ดันขึ้นไปเลยทีนี้เออดันขึ้นไปสองคน เออไป รุ่นเยาวชน ไปสองคนไป
เด็กมันเหนื่อยเพราะว่ามันเอาเครื่องหนักลำบาก
ไป ไม่เหนื่อยเหนื่อยตรงไหน
ขึ้นไม่ได้รุ่นมันเกิดมามีแต่เครื่องใหญ่ๆนี่หว่า
เออ ไป เครื่องเล็กขี่ไม่ได้ขี่ไปเลยเก้ มุดไป มุดไป ลงเลยเลี้ยวซ้ายเลยลงเสร็จเลยเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายซ้าย ซ้ายทางนี้ นี่ซ้ายชี้นี่ บิดไปนี่ลูกไป
รุด
ไประวังระวังระวัง ป้าบอกแล้วว่าระวังเจ็บไหมลูก เจ็บไหม
ไม่
ลื่นมันลื่นมันลื่นนะเห็นไหมลื่นระวัง
เลื่อนตรงนี้ใช่ไหม
หมดเจ็บไหม
เป็นไรไหม
ไม่เจ็บลูกเราไป
ไม่เจ็บลูกเรา
เราลูกเราไม่เจ็บเราแข็งแรงกันแล้ว
พ่อไม่เจ็บอะลูกไม่รู้เรื่อง
เจ็บไหมลูกเจ็บไหม
เจ็บไหมได้อยู่เนาะ
ไม่ ตีลังกา
ไป รบนักรบต้องมีบาดแผล
ไป